ดินมันดีอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างจะดีหมด
ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เจริญพร ญาติโยม สาธุชน ทั้งหลาย โดยเฉพาะ นักศึกษาประกาศนียบัตรการบริหารท้องถิ่น หรือทั่วไปก็เรียกว่า นักศึกษาปวท มจร รุ่นที่หนึ่งทับ หกหก ห้องเรียนวัดอินทาราม ถือว่าวันนี้ <coughs> เราได้มาเรียน นอกห้อง เรียนการปฏิบัติจริง หลังจากเรียนในห้องแล้ว วันนี้ก็ได้ นำเสนอ พืชใหม่ เป็นพืชใหม่ของสมุทรสงครามแต่ความจริงแล้ว ถ้าเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือก็ถือว่าเก่าแล้ว พืชใหม่ตัวนี้ก็คือแหนแดง ภาษาอังกฤษเรียกแหนแดงไมโครฟิลล่า ซึ่งแหนแดงนี้ อาตมา ได้นำมาจาก จังหวัดสุรินทร์ อาตมาไปทำโคกหนองนา ที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อปีหกสิบ เขาได้ใช้แหนแดง แก้ปัญหา ด้วยการใส่ ปุ๋ยแทนปุ๋ย เม็ดที่ต้องเสียเงินก็ใช้ปุ๋ยไปใส่ในนาข้าว ก็ประสบความสำเร็จ ข้าวก็ออกรวง ไม่แพ้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองเขาสามารถใช้ แหนแดงเลี้ยง สัตว์ได้กินพืชได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น เป็ดไก่ปลา ใช้แหนแดงเลี้ยงได้หมด แหนแดงจึงมีประโยชน์มาก และประการที่สามปัจจุบันนี้ที่สุรินทร์ เขาถึงขั้นว่าทำแหนแดงอัดเม็ดผสมกับ ขี้วัว ใส่ถุงขายสามถุงร้อยผลิตไม่ทัน ถือว่าเพราะแหนแดงไม่แพ้ปุ๋ยยูเรีย ใส่ไปแล้วพืชจะงอกงาม เจริญเติบโตมากแม้กระทั่งไก่ ถ้าไปเห็นของจริงที่นี่เขาเลี้ยงด้วยแหนแดง จะเห็นว่าไก่ไข่ออกมาฟองใหญ่ ข้างในก็ ไข่แดงก็สีแดงแป๊ดเลย อันแหนแดงเพาะง่ายไม่ได้ยากเลย แต่ว่าที่สมุทรสงคราม คนยังไปติดแหนเป็ดหรือแหนทั่วไปว่าแหนแดงกับแหนเป็ด ก็คือแหนเหมือนกันไม่ใช่ แหนเป็ด ปลาไม่กิน ถ้าปลากินแล้วแหนจะมาเต็ม คลองได้ยังไง แหนแดงปลากินเอา โยมมาเอาไปตั้งเป็นสิบกิโลไปปล่อยในสวนปรากฏว่าอีกสามวันมาฟ้องไม่มีแล้วก็ปลามันกินหมด เพราะนั้นแหนแดงจึงเหมาะ สำหรับคนสมุทรสงคราม ที่จะมาใส่ส้มโอลิ้นจี่มะพร้าว อย่างจะเห็นมะพร้าวจะปลูกปีเดียวได้ลูกแหละ นี่มะพร้าวจะปลูกปีเดียว เราก็ใช้ปุ๋ยแหนแดงเนี่ย ตอนนี้เรากำลังบำรุง เนี่ย ที่ว่าเป็นมันเป็นมรดกที่เรามองข้าม นี่คืออะไรพริกไทย พริกไทยอ่ะ มันสามารถจะปลูกใน พื้นที่เราได้อย่างสบายเลย พริกไทยราคาแพง โลนึงเป็นร้อยๆพริกไทยสดเอามาผัดชา เนี่ยมันก็ถือว่า แหนแดงมันมีคุณค่ามีประโยชน์ ก็อยากอยากขยายแต่ก็ดีใจนะปัจจุบันนี้ ที่ กรม วิชาการได้มอบหมายมาแล้วกรม ส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการต่อยอด ก็ถือว่า เรานักเรียนปวทเนี่ยโชคดีกว่าพวกเขาเหล่านั้น ต้อง ไปหัดเพาะดูไม่ยากหรอก เรา เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะสาธิตอะ เอาปุ๋ย แหนแดงแห้งเนี่ยบด ตากแดดแล้วก็มาผสมกับขี้วัวแล้วก็ใส่ไปก้น บ่อก้นกระมังเนี่ยแล้วก็ใส่แหนไปอีกเจ็ดวันนะมันเต็มเลย เราเราเราเพาะใน กระถางในกระมังก่อนแล้วค่อยค่อยลงถ้าเราไปลงคลองก่อนเนี่ย ไม่ค่อยรอด ปลาจะกินหมด แต่ว่าถ้าลงในกระมังเนี่ยศึกษาไปก่อนอาตมาศึกษาอยู่ปีนะโยม หนึ่งปีเต็มๆเลยที่ศึกษาเพราะว่า แต่ว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่ายากก็ยากถ้าเราไม่เป็นแต่ถ้าเราเป็นแล้วง่าย เนี่ยเพราะนั้นที่สุรินทร์ตอนนี้เขาไม่ใช้ปุ๋ย เขาใช้แหนแดง ยาฆ่าแมลงเขาก็ไม่ใช้เขาใช้น้ำส้มควันไม้เพราะฉะนั้นตอนนี้สุรินทร์จะผลิตข้าวปลอดสาร ของประเทศไทยสมเด็จพระเทพไปส่งเสริมด้วยนะข้าวข้าวหอมมะลิปลอดสารพิษ ซึ่งถ้าเราไปขายข้าวธรรมดาก็โลละห้าบาทแต่ขายข้าวปลอดสารโลละห้าสิบบาท มันต่างกันมาก อย่างนั้น เราได้ดีใจที่โคกหนองนาเขาเขาลงข่าวมาเห็นว่าเขาสามารถผลิตผัก แล้วก็ กระทรวงเกษตรรับรองเขาด้วยเนี่ย มีอยู่แห่งหนึ่งเนี่ยต้องตามไปดู ดังนั้นถ้าเราสามารถปลูกผักแบบนี้ได้เนี่ยหนึ่งปลูกกิน เหลือก็ขายแล้วแหล่งขายมาขายที่วัดอินทรามเนี่ย เพราะว่า ทุกเจ็ดวันเนี่ยเรา ใช้ผักถ้าคิดเป็นเงินก็ หลักหมื่นนะ หลักหมื่นแล้วเอาหมื่นเนี่ยมาซื้อพวกเราอย่าง มันจะไม่ดีกว่านะ เนี่ยนี่เราเราเราไม่มีฐานรองรับไง เพราะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราสามารถเพาะได้ตามที่ดินเราทุกตารางนี้มันมีค่าหมดแหละ มีค่าหมดแต่เรา คนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ แต่เราขาดปัญญามันก็เลยไร้ทรัพย์มองไม่มีค่าเพราะฉะนั้นในคลองคลองของสมุทรสงครามเนี่ย เนี่ยเรียกของไส้ไก่ดีนะเนี่ยถ้าในในศัพท์โคกหนองนานี่คือของไส้ไก่ เป็นของเลื้อยไปทั่วขนาดสวนเนี่ย ถ้าเราปล่อยแหนแดง อาตมาว่าปีหนึ่งเราจะไม่ต้องใช้ปุ๋ย งบประมาณเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยมันสามารถจะลดเอาเงินส่วนนี้ เอามา ช่วยสังคมเอามาให้ ลูกเรียนกินอิ่มนอนหลับได้อย่างสุขสบายเพราะนั้นก็ คิดว่า ก็บรรยายมาเยอะแล้วคงไอ้ผู้ใหญ่ ยาวัด ได้นำเสนอสาธิตเลย ให้เห็นกับตาในเชิงประจักษ์ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปปลูกหญ้าแฝกกัน เนี่ย เจริญพรนะโยมนะ
ครับต่อไปนะครับ ผม จะมาสาธิตนะครับ การเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ การเพาะเลี้ยงแหนแดงเนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะสอนจะแนะนำนะครับ ผมจะพูดถึงประโยชน์ของแหนแดงก่อนนะครับแหนแดงในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่หนึ่งคือ อะซอลล่าพินพินนาต้านะครับ ก็หรือว่าแหนแดงสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ คุณลักษณะเด่นของแหนแดงสายพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยคือ ดอกมันจะเล็กและเจริญเติบโตช้า คุณค่าทางอาหารเนี่ยจะน้อยนะครับ สองสายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ สายพันธุ์นี้ ซึ่งได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์มาให้กับเกษตรกรได้ใช้คุณลักษณะเด่นคือกลีบดอกใหญ่ๆครับ และดอกนี่จะซ้อนกันเป็นสองชั้นนะครับ ในกลีบดอกเขาเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่ามันจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ซึ่งสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตึงไนโตรเจนในอากาศนะครับ เข้ามาสะสมไว้ในในพวงใบของเขา นะครับ ถ้าแหนแดงเนี่ยสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าเนี่ยมันจะมี ไนโตรเจนในสูงถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าพืชตระกูลถั่วที่มีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากมีไนโตรเจนแล้วก็ยังมีฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็โพแทสเซียมอยู่อีกนะครับ อย่างละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแล้วก็ยังมีโปรตีนอีกถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคุณประโยชน์แหนแดงสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างก็คือ หนึ่ง เอามาเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์กินพืชนะครับ ปลาหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ ได้หมดเลย เอามาทำปุ๋ยพืชสด เอามาทำเป็น ปุ๋ยแห้งนะครับ ผสมดินปลูก วันนี้ผมก็จะมา สาธิตการเพาะพันธุ์ แหนแดงก่อนนะครับ นะครับ สิ่งที่ต่อไปครับเราจะสาธิตการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมีอยู่สี่อย่างนะครับ หนึ่งกระมังนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็เอากระมังนะครับ ลงทุนน้อยๆก่อนค่อยๆทำใบละยี่สิบบาท นะครับ ถ้าใครทำเก่งแล้วก็ใช้บ่อปูนซีเมนต์นะครับ กว้างแปดสิบเซนสูงสี่สิบได้นะครับ และสองดินนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ดินเหนียว ดินร่วน ดินเลนนะครับ สามปุ๋ยคอกนะครับ หรือมูลวัวนะครับ สี่ แม่พันธุ์แหนแดงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะครับ ในเมื่อเราได้กระมังมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำทีแรกคือหนึ่งเจาะรูนะครับ ใต้ขอบกระมังเนี่ยครับ สักประมาณสี่รูนะครับ
เพื่อบังคับน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้น้ำล้น เพื่อไม่ให้น้ำล้นถ้าเราจำเป็นจะต้องเอาไปตั้งอยู่กลางแจ้งเนี่ยครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนครับ
อ๋อเพื่อฝน อ๋อน้ำล้นแล้วแหน่ออกหมด
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามนิดนะไอ้ดินที่ว่าน่ะที่ใส่ก้นน่ะดินออกก่อยๆได้ไหมครับ
ดินเนี่ย
มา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 
ดินเค็มไม่เหมาะครับ
ไม่ไม่เหมาะตรงดินจืดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อที่บ้านผมดินก่อยไง
ครับ
ถามก่อน อันนี้คล้ายๆเจาะรูคล้ายๆถังดักด้วงเนาะ
ครับ
คือกันกันน้ำ
แต่แต่ถังเดาะด้วงมันจะเจาะที่ก้นกระมังครับ ก้นกระป๋อง แต่อันเนี้ยถ้าใครไม่มีสว่านก็ฝีมือใครฝีมือมัน เป็นบางท่านอาจจะใช้
ตะปูเผาเผาไฟ
ตะปู อ่ามีดแหลมๆเจาะ แต่ถ้าใครใช้มีดก็ให้แนะนำให้ให้ระวังหน่อยอันตรายนะครับ
เออมือแหก
ครับเมื่อเจาะรูแล้วนะครับ
คุณน้อย
เราก็เอาดินใส่ พอดินใส่เสร็จ ถ้าเป็นกระมังใบเท่านี้นะครับ มูลวัวอย่าใส่เยอะ เราก็ใส่ประมาณแค่ สี่ถึงห้ากำมือนะครับ ค่อยๆใส่ไปก่อนแต่น้อย
ใส่ใส่ใส่ขี้วัวสดได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ต้องขี้วัวแห้งครับ
อ๋อต้องคุยวัวแห้ง
จะใช้อื่นได้ไหม
ขี้ขี้ไก่ก็ได้ครับ แต่ถ้า
ไก่ฮะ
ถ้าเป็นขี้ไก่เนี่ยผมว่าสวะมันจะเยอะหน่อย มันจะเข้มกว่ามูลวัวครับ
คือสรุปว่าต้อง ใส่ใส่
ขี้ไก่มันจะเค็มร้อนกว่า
อ่ามันมันจะเข้มกว่าครับ
แรงกว่า
แต่ส่วนมาก
เราเลี้ยงวัวอยู่แล้วนี่เนาะ
ถ้าเป็นที่ที่ขี้ไก่เนี่ย ผมแนะนำให้หมักก่อน
อืม
ให้หมักก่อนครับ
หมักให้มันก่อยไปก่อน
ใช่ครับหมักให้มันข้ามปีหรืออะไรเดือนนะให้มันคลายความร้อนออกก่อนนะครับ ของของแก๊สนะครับ ได้ครับ
คือหมักแล้วเกิดชิมดูไม่ร้อนก็เอาได้
ครับต่อไปนะครับ พอเราใส่มูลวัวเสร็จเราก็เติมน้ำ
แข็งไหม
เออแข็งสิ
แข็งครับ
มีแรงไหม
มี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 ผู้ช่วยยืนอยู่เคียงข้างไม่แข็งแรงได้ยังไง
การเติมน้ำนี่นะครับ
กำลังใจเป็นร้อย
เราก็เติมน้ำให้สูงจากหน้าดินเนี่ยประมาณยี่สิบเซนแต่ถ้าเป็นกระมังขนาดนี้ก็ถึงตรงรูที่เราเจาะเอาพอดีครับ
อ๋อลงจอ
คือสังเกตที่รู
น้ำนี่คือน้ำในท้องร่องนะนะ
ครับ น้ำนี่ได้หมดครับ น้ำประปา น้ำในท้องร่องส่วนอย่าเป็นน้ำเน่าอย่างเดียวครับแน่ตายครับ
อ๋อน้ำน้ำปลาเปิดมันมีคลอรีนมัน หมักสักนิดนะ
ครับ
วางไว้สักเย็นหนึ่งอะค่ะ
อ่าอ่า
อ่าพอแล้วพี่ใหญ่
เนี่ยประมาณนี้ก็ได้ครับยี่สิบเซนครับ
เพราะถ้าเหลื่อมๆต้องใช้น้ำปลา
แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เราควรจะทิ้งให้มูลวัวเนี่ยให้มันซับน้ำแล้วให้มันจมไปก่อน
ไอ้จำเป็นไม่ต้องใช้มูลวัวอย่างเดียว
ก็
หมูขี้หมูได้ไหม
ที่หมูมันไม่ดีต้องต้องหมักไว้ก่อนพวกนี้มันจะมีไอ้โซดาไฟครับ
อ่าสรุปว่า ขี้อ่าขี้มูลสัตว์ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างแต่
มีแก๊สแอมโมเนียพวกอะไร
แต่ว่าต้องหมักให้มันมีอ่าแก๊สหมด
ใช่ครับเพราะว่ามูลหมูเนี่ยมันจะมีไข่ล้างด้วยโซดาไฟใช่ไหม
อ่าโอเค
อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับได้อย่างนี้แล้วเราก็ใส่แค่นี้พอครับ
ครับ
อันนี้ใส่แค่นี้พอครับ
แค่นี้เหรอคะ
แค่แค่นี้แหละครับ ครับ
ประมาณกี่วันครับ
นี่นะครับ
ท่านผู้ใหญ่ถึงจะ
หลังจากนี้สิบสี่วัน
อ๋อมันจะเต็มกะละมังเลย
ครับ สิบสี่วันใส่ไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินเต็มกระมังเลยครับ
เอาละทีนี้ขอถามนิดนึงนะเมื่อเต็มกะละมังเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตามแหล่งที่เราต้องการใส่
ครับ คราวนี้ เราจะเอาไปใช้พอมันเต็มกระมังปุ๊บ
อ่า
เราช้อนออก
ครึ่งหนึ่ง
สามส่วนก็ได้เหลือไว้ส่วนหนึ่ง
อ่า
แต่คราวนี้พอเราช้อนออกเราจะไปใช้ประโยชน์แบบไหนเป็นปุ๋ยเราขี้เกียจขี้เกียจเอาไปตากแห้ง
อ่า
เราก็เอาไปเป็นปุ๋ยพืชสดเลย
อ๋อ
โรยตามโคนต้นไม้เลย
ครับ
หรือเมื่อเราปลูกพริกเราก็ไปใส่โคนต้นพริกปลูกมะเขือเราก็ไปใส่โคนต้นมะเขือ ครับแต่ถ้าเราขยันมีเวลามากเราไปตากแดด
อืม
นะครับเก็บไว้ได้สามถึงห้าปีครับ
คือแสดงว่าไอ้แหนแดงเนี่ยใช้ได้ทั้งสดทั้งแห้ง
ถ้า ถ้าเราจะเอาไปผสมดินปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับหรือจะปลูกส้มโอเอาไปลองก้นหลุมเราก็ควรจะผสมมูลบัวผสมดินเดี๋ยวผมจะทำให้ดูการเอาไปผสมการใช้ประโยชน์จากแหนแดงแห้ง นะครับ
ขออนุญาตถามนิดผู้ใหญ่หมายถึงว่าเมื่อมันเต็มเพาะเต็มไอ้กะละมังแล้วเนี่ยเราก็แบ่งส่วนหนึ่งไปใช้อีกส่วนหนึ่งให้เป็นขยายพันธุ์ต่อ
ครับ ครับ ใช่ ขยายเชื้อ
<laughs> โอเคครับผม
แล้วเราก็ต้องสังเกตจากสีน้ำ
เติมไหมต้องเติมขี้วัวไหม
เราอาจจะไม่ อาจจะไม่ต้องเติมน้ำแต่อาจจะต้องเติมขี้วัวถ้ามันมีฝนตกแล้วน้ำมันเจือจาง
ใสเกิน
อืม
อ่าหมายถึงว่าสารอาหารเนี่ยมันจะน้อย
อ่า
อ่าเราก็ต้องเติมมูลวัวไปสักนิดนึง
อ่าแสดงว่าอ่าประมาณสักกี่ไฟต์
ดินไม่ต้องเติมนะครับ
กี่ไฟต์ถึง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 จะต้องเติมมูลวัว
ก็เราต้องสังเกตเอาเองครับจากสีน้ำถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่ลงกระมัง
สังเกตน้ำ
เราไม่ได้เติมน้ำเราก็ไม่ต้องผสมครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ถ้าแห้งแล้วเพาะได้ไหมเพาะขึ้นฟื้นไหม
ไม่ครับไม่ไม่ฟื้นแล้วพี่
ถ้าแห้งแล้วไม่ฟื้น
ครับ
แสดงว่าแหนนี่แหนแดงนี่ก็คือกินกินปุ๋ยทางน้ำ
เฮ้ยบางบางที่เป็นเน่าเพาะ
ใช่ครับเพราะรากเขาเนี่ยจะดูดสารอาหารทางทางน้ำเนี่ยครับ
อืมกินปุ๋ยทางน้ำนะครับ
แต่ถ้า น้ำสูงจนเกินไปเกินสัก ห้าสิบเซนเงี้ยแหนแดงก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตเหมือนกันเพราะรากเขาจะดูดสารอาหารไม่ได้ครับเหมือนเนี้ยเราไปเลี้ยงในคลองเนี้ยถ้าระดับน้ำสูงเงี้ย
อ๋อมากเกินไปเออมันสูง
แหนแดงก็จะโตช้าเหมือนกันครับ
แล้วความเค็มของค่าความเค็มของน้ำ
มีอย่างเดียวต้องกระมัง
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ผมแนะนำให้เป็นน้ำจืดอย่างเดียวครับ
พอ
จืดเลย
พอดี
ครับ
จบเลยนะ
พอพอสมควรนะ
โอเคทั้งหมดติดให้น้ำแดงจบ
อย่าให้มันมากเกินไป
ผู้ใหญ่ยังเราจะไปใส่ในส้มโอนี่เราใช้ประมาณเท่าไหร่
โอ้มันต้องใช้เยอะพี่เราต้องขยันใส่ ใช่ครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเป็นผมนะผมแนะนำให้ใช้เป็นเราทำไว้เยอะแล้วตากแดดไว้
ใช่
แล้วก็เอาไว้เป็นแหนแดงแห้งเงี้ยแล้วก็เอาไปเวลาเราปลูกส้มโอต้นใหม่เนี่ยเราเอาลองก้นหลุมผสมกับมูลวัว
นี่น่าจะแดดเดียวมั้ย ผม
อ่าใช่ครับ
ไม่มีเคมี
ก็ตากประมาณสองแดดครับถ้าแดดจะจัดนะสองแดดครับสองแดดครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมตากในสภาพอากาศที่ว่าเมื่อวานฝนตกสลับกับแดดออกมันก็เลยได้ประมาณนี้ครับ
อ๋อ แดดอ่อน
แต่มันต้องแห้งกว่านี้
ใช่ครับมันมันจะเป็นสีอย่างนี้เลยพี่พี่ไข่อ่าสีอย่างนั้นแหละครับ ครับ แล้วเราก็เก็บใส่กระสอบไว้
ถ้าสีอย่างนี้เก็บไว้ได้นานห้าปีใช่ไหม
ใช่ครับสามถึงห้าปีเลยพี่ไข่
น่าทำนะพี่
ครับ ต่อมาก็อันนี้เราเพาะพันธุ์ขยายแล้วนะครับ
ครับครับครับ
ในเมื่อเราได้แหนแดงนะครับ ที่เราเพาะพันธุ์มาแล้วนะครับ เราก็เก็บมาเอาไปตากแดดนี่ อันนี้เราจะใช้ประโยชน์จากแหนแดงแห้งนะครับ ก็คือเราจะมาใช้ในการผสมดิน เพื่อเพาะปลูกผักหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ผลนะครับ ก็ขั้นตอนการเตรียมนะครับ ก็จะมีหน้าดินนะครับ สองส่วน มูลวัวแห้งนะครับหนึ่งส่วน
พี่อ้วนคุกพี่อ้วนคุกเดี๋ยวเขาเท
แล้วก็ แหนแดงแห้งเนี่ยครับสองส่วน นี่ก็จะประมาณสองกิโลนะครับ ขั้นตอนการทำ
อ้าวลุยเลย
เราก็เทเลยครับ เทมูลวัวลงไปเลย
อ่ะพวกกำนันกำนันกำนันผสมกำนันผสม
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผสมให้ดู
แล้วก็
ให้กำนันผสมอ่ะ
ใส่แหนแดงลงไป
ระวังด
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้ดี
นะครับ แล้วก็ เรามีน้ำหมักนะครับ
พี่พี่พี่เพโรหยิบนี่ผู้ใหญ่ที
นี่ครับ
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เอา
เรามีน้ำหมัก อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
อ่า
ถ้าใครมีจุลินทรีย์จอปลวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือจุลินทรีย์ต่างๆ ใช้ได้นะครับ
ตีไข่
เราก็
อันนี้เราก็แบ่งกันไป
อ่าใช่ครับ อันนี้เราก็เติมน้ำห้าลิตรนะครับ เราก็ใส่ไปหน่อยหนึ่ง
แหมหลังเป็นที่วางเขียนหนังสือนะ
ครับ ครับ
อ่าต่อไปโรยด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์ใช้นี่ที่ใช้จากไข่ไก่
อ่า ใช่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เราก็อย่าให้มันแฉะมากครับ
อ่าแล้วก็คลุกเคล้าอีกทีใช่ไหม คลุกเคล้าใช่ไหม
ใช่ครับคลุกให้มันเข้ากันครับ
แล้วทิ้งไว้กี่วันเนี่ย
เนี่ยทิ้งไว้สักเจ็ดวันก็ได้ครับ
แล้วก็มันก็เชื้อมันก็จะเดินนะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราพอหลังนั้นเราก็เอาไปใส่
เจ็ดวันได้เอาไปเพาะ อันนี้ไปเพาะ
ไปลองก้นหลุม หรือเอาไปปลูกผักในกระถางหรืออะไรทำแปลงผักก็ได้ครับ
อันนี้มีมี
มันดีกับปุ๋ยยูเรียอย่างที่ขาย
มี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 กากมะพร้าว
ได้ครับ
มีหน้าดินนะพี่
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครับนี่มีกากมะพร้าว
อ่ามีกากมะพร้าว
แล้วมีใบจามจุรี
ได้ทั้งนั้นดิน
ใบจามจุรีใบก้ามปูค่ะ
โอ้สวยนะเฮ้ยพูดถึงนะนะ ถ้าเป็นอาหารก็น่ากิน
ตกลงนะไอไอไออย่างเงี้ยเราเหมาะเหมาะไปไปทำปุ๋ยหรือปลูกผัก
เรามีโคกไหม
ได้อย่างนั้นเลยครับ
นี่นะได้ทั้งนั้น
ทำปุ๋ยก็ได้
ใช่ครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้
อ่า
เรียบร้อย
ยอย่างเงี้ยคือมันเป็นปุ๋ยในตัวแล้ว เราเราผสมไปเลย เนี่ยเราก็เอาไปปลูกได้เลย สมมุติเราจะปลูก ปลูกผัก อ่าเอาไปลองก้นหลุมหรือเอาไปเป็นดินปลูกในกระถางได้เลย
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เอาไปปลูกไม้ประดับจะดีนะ
ได้ครับปลูกได้หมดนะครับ
เออพวก พวกนี้พวกไม้ไม้นะ
ถ้ายังประเภท ดิน ดินไม่ดินเสื่อมคุณภาพ
ไม้ประดับสวยๆ
ก็ได้ครับเพราะไอ้พวกนี้เดี๋ยวพอมันย่อยสลายมันก็จะทำให้ดินนี่ร่วนโป่งร่วนครับไอ้พวกนี้แหนแดงเนี่ย
ใช้นี่ ครับครับ
แล้วทำให้ อากาศในข้างนอกเนี่ยซึมซาบเข้าไปรากมันก็จะได้ดูดซับกัน
อันนี้ต้อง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 หมักหมักประมาณกี่วันถึงจะจบ
จะถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ก็จริงๆก็ไม่ต้องหมักก็ได้นี่ใช้ได้เลย
อ๋อผสมเสร็จจบเลย
ใช่ครับเนี่ยเราก็ไปหากระถาง
อ่า
เออ
ไปหากระถางมาแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ยอดปลูกเลยผักบุ้งต้นหนึ่งมะเขือต้นหนึ่งพริกอะไรได้หมดเลย
ตามนี้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
ใช่ครับ
อ่ะพ่อไอ้
แล้วก็
เชิญ
เดี๋ยว
เชิญเชิญ
แล้วก็มี
พ่อพาลูกไปดูได้เลย
วิทยากร
เพราะผู้ใหญ่บ้าน
การใช้ประโยชน์นะครับจากแหนแดงอันนี้มีอย่างที่ส่วนเราใช้ก็คือการเลี้ยงไก่นะครับ การเลี้ยงไก่
ที่เลี้ยงไก่อะไร
อ่าไก่เนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะต้องกินอาหารเนี่ยหนึ่งขีดต่อหนึ่งวัน
ครับ
แต่ถ้าเราใช้หัวอาหารอย่างเดียวเนี่ยสมมติเราเลี้ยงยี่สิบตัวก็สองกิโลแล้ว
อ๋อนั่นเป็นอาหารไก่แล้วนะ
วันหนึ่งเนี่ย แต่เราเอาแหนแดงเนี่ย มาลดต้นทุน
อ่า
เราก็ปกติเราเคยใช้อาหารวันละสองกิโล
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เราเหลือแค่กิโลเดียว
อ๋อ
เราก็ให้เอาเนี้ยแหนแดงเอ้ยเอาหัวอาหารเนี่ยครับใส่ไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
กะดูว่าประมาณกิโลหนึ่งอันนี้กะกะนะครับ
ครับ
เราก็เราก็แหนแดงเนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งดีใส่ไปเลยหมดนี้ก็ได้ครับ
อ่า ใช้แดงสดก็ได้อย่าแห้งก็ได้
เนี่ยแนะนำถ้าเลี้ยงไก่เป็นแหนแดงสดครับ
เอาสดสดโอเค
ครับ เนี่ยอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ
ไหนนะผู้ใหญ่ลองพูดชัดๆทีเนี่ยไอ้พันเนี่ยมันชื่ออะไรนะภาษาอังกฤษจำไม่ได้
จำไม่ได้
อะโซล่าไมโครฟิลล่าครับ
อะโซล่าไมโครฟิลล่า
อาโซล่าไมโคร
อะโซล่าไมโครฟิลล่าโอเค
โอเคเย
เนี่ยครับ อย่างเงี้ย
ไบโพล่าก็ได้ค่ะ ง่ายดี
ไปโคราชเนาะ ไปโคราชบ้านเฮ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยครับแค่นี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่ให้ไก่กิน
อันนี้ใส่ไก่เลยไก่กินเลยนะ
ให้ไก่กินเลยครับ
อ๋อนี่ให้ไก่ได้เลย
ไม่แฉะครับ เนี่ยผู้ใหญ่อย่างเงี้ยได้เลยครับ
ได้ให้ไก่กัน
อันนี้ก็เป็นอาหารไก่
จาก จาก จากอาหารไก่สองกิโลก็เหลือเหลือแค่กิโลเดียว
แต่ เหลือเหลือแค่วันวันละกิโลแล้วก็ลดต้นทุนไปครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
อย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรก็ได้แล้วก็คลุกอย่างเงี้ยหัวอาหารอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเรา มีต้นกล้วยสับ หรือลำ
ใช่ ลำได้หมด
เราก็ลดหัวอาหารลงไป
ใช่
แล้วก็ลดต้นทุนไปอีก
เออลดต้นทุนอีกเอาพวกนี้
อ่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู การเลี้ยงไก่ด้วยแหนแดงแล้วก็พาไปดูนาข้าวที่เราใส่แหนแดง
อ่าโอเคไปเลย
อ่านำไป นี่รูอย่างนี้เข้าไม่ได้ไหม
อ่ะปิดก่อนปิดไป
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมันออก
อุ้ยไม่หก
ไอเหลื่อมนี่หลายเว้ย
อืมไก่อ้วนอ้วน
อันนี้ไก่
นั่นน่ะสิ
ไก่ไข่นี่ไข่ไก่เนื้อผู้ใหญ่
ไก่ไข่ครับ
ไก่ไข่
อ๋อ
เนี่ยเห็นได้ไงเห็นไข่ที่จะซื้อได้ไงเห็นไหมเนี่ย
อันนี้ที่เห็นเขากินเนี่ยไม่ใช่ไก่หิวนะ
ทำอะไรเอง
อ๋อ
เขาชอบครับ
เขาอร่อยเขา
ใช่ครับ
เออ
แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเราไม่เน้นไข่เพื่อเอาไปขายหรือเน้นปริมาณไข่อย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ให้แต่แหน่อย่างเดียวก็ได้ครับเขาก็ไข่เหมือนกันแต่ว่ามันปริมาณการไข่เนี่ยมันก็จะน้อยลงครับ
ครับ ครับ
นี่อันนี้เป็น ข้าววงบ่อซีเมนต์นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการปลูกข้าวในวงบ่อซีเมนต์ ครับประโยชน์นะครับที่เราต้องเอาแหนแดงใส่ไปในนี้หนึ่งประโยชน์ที่ได้จาก จากแหนที่เรามาใส่ในบ่อซีเมนต์ที่ปลูกข้าวเนี่ยก็คือ ควบคุมอุณหภูมิน้ำเพื่อไม่ให้น้ำมันร้อนจัด นะครับเวลาแดดมันแจ้ง
ใช่ใช่ใช่แดดส่งอ่ะเนาะ
นะครับแล้วก็คุมวัชพืชไม่ให้ขึ้นมา แล้วก็สามเป็นปุ๋ย
งามด้วยเนี่ย
ให้กับต้นข้าวเพราะว่าเวลานั้นตอนข้าวจะออกรวงเนี่ยเราจะปล่อยน้ำออก แล้วแหนแดงเนี่ยเขาก็จะแห้งตายไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นข้าว ก็จะทำให้ข้าวเนี่ยพอเวลาออกรวงมาเนี่ยเมล็ดเต็มเมล็ดอ้วนได้น้ำหนัก ครับ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าในนาข้าวใหญ่ๆนะ ควรที่จะ ทำแบบว่าตอนที่เราจะไถพรวนเนี่ยเอาแหนแดงแห้งเนี่ย
ใส่ไปก่อน
โรยไปก่อนโรยแล้วก็ไปไถพรวน
อ่า
พอไถพรวนอันนี้ก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วก็ปักข้าวใช่ไหมครับ
อ่า
ดำดำนา พอดำนาเสร็จ เราก็เอาแหนแดงเนี่ย ใส่ลงไปอีกให้เขาเดินให้เต็มเลย
โอ้ให้เต็มท้องนาเลยเนี่ย
ครับ
แสดงว่าวิถีชีวิตทำนาเนี่ย
แล้ว ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยไม่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรียเลยเพราะว่าแหนแดงเนี่ย ถ้าแหนแดงแห้งเนี่ยสามตันเนี่ยมันจะเทียบเท่าคุณค่าทางอาหารกับปุ๋ยยูเรียเนี่ย
งามด้วย
ได้ถึงหกถึงเจ็ดกิโล ซึ่งในพื้นที่หนึ่งในนาข้าวหนึ่งไร่เนี่ยมันจะใช้ปุ๋ยประมาณนั้นพอดีเลยครับ
แสดงว่าเวลาแหนแดงอยู่ในนาข้าวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ขี้วัวเลี้ยงแหนแดงแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องเลย
ไม่จำเป็นนะ คือเราต้องการจะเอาเขาเป็นปุ๋ยแหละ
อ่าเป็นปุ๋ยและเขาก็กินสารอาหารจาก
ทีนี้
ที่นาข้าวนี้เพื่อ
หน้าดินเนี่ยหน้าหน้าข้าวเนี่ยแหละครับ
เอาแหนแดงไปทำปุ๋ย
ทีนี้
ถ้าเราเลี้ยงแหนแดงคือต้องไปใส่
พอช่วงไหนฮะที่ว่าดูดน้ำออกแล้วก็ให้แหนแดงกลายเป็นเป็นปุ๋ยเนี่ย
ก็ช่วงข้าวที่จะออกรวงจะตั้งท้องนะครับก่อนก่อนตั้งท้องช่วงนั้นนะครับ
อ๋อแต่ว่าต้องต้องใส่ทีแรกเลย
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราใส่ตั้งแต่ทีแรกเลยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยปล่อยไปเลย
ใส่ทีแรก พอข้าวตั้งท้องต้องเอาน้ำออก
ข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยที่เห็นเนี่ย ดำได้ประมาณสิบสี่วันนะครับเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยนะ
ครับเอ้เนี่ยสิบสี่วันใช่สิบสี่
เฮ้ยมันโตเร็วนะ
ตัวไวตัวไว
วัน เนี่ย เนี่ยสิบสี่วันครับ
เฮ้ยระยะเวลามันออกรวงนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ข้าวอันนี้ข้าวหอมปทุมนี่น่าจะประมาณร้อยยี่สิบวันนะครับ ครับ
สามเดือน
ข้าวข้าวสามเดือนปลูกค่ะ
สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วเก็บเกี่ยว
ครับสามเดือนสี่เดือนแต่
อ่ะอ่ะ
ได้เลยนะ
อันเนี้ยอันเนี้ย
แต่ถ้าเป็นพันธุ์เมื่อก่อนก่อนหน้านี้เราปลูกข้าวหอมชุมเนี่ยเราปลูกพันธุ์กอขอสี่สามซึ่งเป็นข้าวน้ำตาลต่ำไอ้นั่นอยู่ประมาณเก้าสิบวันเกี่ยวได้แล้วครับ
อ๋อมันจะเร็วกว่าเนี่ย
สิบต้นสิบต้น สิบต้น
อันนี้ประมาณสิบต้นนะผู้ใหญ่เนาะไอ้สิบกอ
ครับสิบกอแต่จริงๆที่เราปลูกทีแรกมันแค่สองสามต้นแค่นั้นแหละเพราะข้าวเนี่ยหนึ่งต้นมันจะแตกกอได้ ได้เยอะเลย
ทีเนี้ยอันเนี้ยวงวงเนี้ยความกว้างเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อันเนี้ยหกสิบเซน
หกสิบเซน เกี่ยวข้าวได้ประมาณเท่าไหร่ได้ได้ข้าวเปลือกเท่าไหร่
ถ้า ทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยที่ผมเคยเกี่ยวไปได้ประมาณเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลทั้งหมดนี่นะ
ครับ
กี่หางหนึ่งสองสาม
อ๋อเนี่ยนะเออ
สามสี่สิบสอง
วงพันกิโลดูเว้ย
สิบสองวงครับ
สิบสองวงได้เจ็ดกิโล
ครับ
ข้าวสารนะฮะ อ่าไอเป็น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 ข้าวข้าวเปลือกเลยเจ็ดกิโลเนี่ย
อ่าครับเจ็ดกิโลเป็นข้าวเปลือกครับผมก็จะสรุปนะครับว่าในกิจกรรมของส่วนพุทธเกษตรโคกหนองนาของเรานะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ทำให้เห็นนะครับก็ใช้ประโยชน์จากแหนแดง เอาแหนแดงมาทำเป็นปุ๋ยส่วนใหญ่นะครับเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับของพืชผล ในส่วนพุทธเกษตรนะครับ
ก็เป็นอันสรุปใจความว่า ปัจจุบันนี้ เราต้องใช้นวัตกรรมใหม่ด้วยใช้ธรรมชาติแก้ปัญหาธรรมชาติดินน้ำอากาศ เราก็จะได้พืชผลต่างๆจะเป็นผักกล้วย มะพร้าวส้ม ปลอดสารพิษ แล้วเราจะมาตั้งราคาขายได้ถ้าเราไม่มีสารพิษเนี่ยเราเราเรียกราคาได้ แต่ถ้าของเรายังมีสารพิษเราเรียกราคาไม่ได้ พ่อค้าเรียกราคาได้แต่เราเรียกราคาพ่อค้าไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีกลุ่มจัดตั้งเป็นผลไม้ปลอดสารพิษเนี่ย เราสามารถที่จะตั้งราคาได้ เนี่ยชาวเกษตรกรจะจะลืมตา อ้าปากได้ด้วยการใช้หนึ่งแหนแดง ไมโครฟิลล่า ซึ่งไม่ได้ยากเย็นเข็นใจอะไรเลยเนี่ย เราทำวิธีกรรมเนี่ยอย่างผู้ใหญ่ให้สาธิตไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าทุเรียนที่ว่าปลูกยากยากเนี่ยเราใส่แหนแดงไม่ยากแล้ว ส้มโอว่าปลูกยากก็ใส่แหนแดงไม่ยากมะพร้าวนั้นแค่ปีฝ่านั้นตก แต่เรายังไม่ให้ยังไม่ให้สาวเราทิ้งไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยบำรุง แค่ ปีฝ่าปีแปดเดือนน่ะตกแหละ เนี่ยมันดินมันดีอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างจะดีหมด
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับ